จากโจทย์นะครับลูกโป่งทรงกลมลูกหนึ่งถูกปล่อยให้ลอยสูงขึ้น ทำให้พื้นที่ผิว เพิ่มขึ้น 21% นะครับ ปริมาตรของลูกโป่งเพิ่มขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ คราวนี้ที่ต้องรู้เลยนะก็คือจะมีสูตรพื้นที่ผิวทรงกลม จะเท่ากับ 4 พาย r กำลังสอง กับอีกสูตรนะก็คือปริมาตร ทรงกลมนะครับ เท่ากับ4ส่วน3พาย r กำลัง3คราวนี้เขาบอกว่าพื้นที่ผิวเนี่ยเพิ่มขึ้น 21% นะถ้าเพิ่ม 21% ความหมายคือ จากเดิมนะครับ 100% เนี่ยจะกลายไปเป็น 121% มันข้อนี้ขอเทียบเป็นสัดส่วนนะ ให้ตอนแรกเป็น1นะครับตอนหลังเนี่ยเป็น2นะ มันเปรียบเทียบพื้นที่ผิวก็คือเอาตอนหลังนะครับเทียบกับตอนแรกนะ จะเป็น4พาย r ตอนหลังกำลังสอง นะหารด้วย4พาย r 1กำลังสอง เนี่ยสูตรพื้นที่ผิวนะครับเนี่ยแทน r ด้วย r 2กับ r 1แล้วก็เทียบกันเนี่ยเป็นสัดส่วน ตอนหลังเป็น121นะตอนแรกเป็น100นะแล้วก็4พายตัด4พายตรงนี้กำลังสองเหมือนกันนะครับเรารวบไปเลยนะ r 2ส่วน r 1เนี่ยทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ ตรงนี้ยกกำลังสองอยู่นะถ้าอยากได้ r 2ส่วน r 1ก็ถอดรูททั้งสองข้างนะครับ ถอดรูทซ้าย กำลังสองหมด ถอดรูทขวา จริงๆรากที่2มันมีทั้งบวกทั้งลบนะแต่ว่ารัศมีเนี่ยเป็นบวกกับบวกเพราะถ้าบวกหารบวกต้องได้บวกนะครับเพราะคำตอบบวกก็คือเราถอดรูททีละตัวเลย รูท121ได้11รูท100ได้10เนี่ยเราก็ได้ความสัมพันธ์ระหว่าง r 2กับ r 1คราวนี้ไปดูที่ปริมาตรนะครับ ทำเหมือนกันนะ สูตรปริมาตรก็คือ4ส่วน3พาย r กำลัง3แล้วก็เทียบกันระหว่าง2กับ1แต่เราก็ดูว่ามีค่าเท่าไหร่นะแล้วก็ตัดตรงนี้ก็จะเหลือ r 2ส่วน r 1ทั้งหมดกำลัง3แล้วก็เอา r 2ส่วน r 1ที่ได้เนี่ยไปแทนนะครับ แทนเสร็จจะได้เป็น11ส่วน10ทั้งหมดยกกำลัง3กระจายกำลัง3เข้าไปนะครับ11กำลัง3ได้1331 10กำลัง3ได้ 1,000เนี่ยก็แสดงว่าปริมาตรตอนหลังเป็น1331ตอนแรกเป็น 1,000 นะครับก็แสดงว่าเพิ่มขึ้นนะครับ ถามว่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ก็จับลบกันนะครับเนี่ยลบกันได้331แล้วถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเราก็เอาส่วนที่เพิ่มหารด้วยปริมาตรเดิม เนี่ยเดิมก็คือ 1,000 คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คูณด้วย100 0ตัด0 0ตัด0 331หารด้วย10ก็ได้ 33.1 นะเพราะข้อนี้ตอบ 33.1% หรือถ้าประมาณเป็นจำนวนเต็มนะก็ตอบ 33% นะครับ